ปัญหาการฟอกเขียว การฟอกเขียวหมายถึงกลยุทธ์การตลาดที่บริษัทหรือองค์กรใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มากกว่าความเป็นจริง เป็นการหลอกลวงผู้บริโภคให้เข้าใจผิดว่าสินค้าหรือบริการนั้นๆส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าที่เป็นจริง ตัวอย่างปัญหาการฟอกเขียว โฆษณาชวนเชื่อเกินจริงเกี่ยวกับความยั่งยืนของผลิตภัณฑ์ ติดฉลากสินค้าที่คลุมเครือหรือไม่มีความหมายชัดเจน เช่น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สีเขียว หรือ ธรรมชาติ อ้างว่าสินค้าสามารถรีไซเคิลได้ แต่ความจริงไม่สามารถรีไซเคิลได้จริง ลงทุนในโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมเพียงเล็กน้อย แต่โฆษณาชวนเชื่อเกินจริง ไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของสินค้าหรือบริการ ผลกระทบ หลอกลวงผู้บริโภค ขัดขวางความพยายามในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมทำให้ผู้บริโภคสูญเสียความไว้วางใจสร้างความเสียเปรียบทางการแข่งขันให้กับธุรกิจที่ดำเนินการอย่างยั่งยืนจริง แนวทางแก้ไข ผู้บริโภคควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อสนับสนุนธุรกิจที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และดำเนินการอย่างยั่งยืนจริงกดดันให้ภาครัฐออกกฎหมายควบคุมการฟอกเขียวสนับสนุนองค์กรที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อม